สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PTN สองสอง วันนี้เราก็จะไปฉีดวัคซีนกันนะทุกคน เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ไปเลย ไปเซ่ไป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  ไป
ยากกินยากกินนั่นแหละ
หนูฉีดข้างไปข้างขวาได้ไหมคะ
ใช่ใช่หัวนั่น ข้างขวา ชื่ออะไรลูก
นัชชา
นัชชามีนา ฉีดครั้งเข็มที่เท่าไหร่แล้วลูก
เข็มที่สองค่ะ
ตื่นเต้นไหมนี่
ตื่นเต้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยว
เข็มสองแล้วใช่ไหมคะคนสวย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมลูกเข็มสองแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เข็มแรกหนูผิดปกติ
ไปไหม ก็บอกว่าหนูฉีดวัคซีนแล้วนะคะหนูไปได้นะคะหนูโตแล้วค่ะทำไมเสียงกูเหมือนกันเลยจังอะ ฮะ เอา
อุ้ยมันไม่เห็นว่ะ โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการไปฉีดวัคซีนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ ตอน ที่ก็รอยฉีดที่ข้างขวานะเพราะว่าข้างซ้ายลักษณะข้างซ้ายแล้วมันต้องเหลืองานอีกต้องจุดประมาณ เอ่อ ยี่สิบกว่าหน้า เยี่ยมเลย ก็ ฉีดมาแล้ว เดี๋ยวให้ดู ก็เข็มสองก็ไม่เจ็บเท่าไหร่นะ มั้ง <laughs> อันนี้ก็เป็นฉีดหลังจากประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงมันก็ มีปวดบ้าง นี่ก็เอาออกแล้วนี่ก็คือรอยฉีด อาจจะมองไม่เห็นแต่ว่า เดี๋ยววงให้แล้วก็ ประมาณนี้แหละ แล้วก็การแต่งตัวก็ชุดพละไปนะทุกคนก็อย่างที่เห็นในคลิปเลย คลิปก็อาจจะแบบว่าถ่ายแนวตั้ง แนวนอน แนวอันอื่นๆบ้างหรือว่าอาจจะมีแบบไม่โฟกัสบ้าง ก็ขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยละกัน อันนี้ถือมาเงี้ยถือไว้ทำไมใช่ไหม เอาไว้เช็ดเลนส์กล้องเนี่ย โอเค แล้วก็ประมาณนี้แหละทุกคนก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนเข็มแรกก็ไม่ปวดอะไรเลยนะทุกคน ก็มาถ่ายเข็มสองให้ดู ตอนแรกว่าจะถ่ายเข็มแรกด้วยแต่ว่ามัน มันแบบว่าคลิปมันไม่ดีอะทุกคนก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่ลงจ้ะคลิปนี้ยังไงก็ต้องลง ลงแบบแน่นอน ก็เอกสารที่เราได้มานะทุกคนก็จะเป็นพวกใบรับรองการฉีดนะทุกคน แล้วก็วัคซีนที่เราฉีดก็เป็นวัคซีนไฟเซอร์ทุกคน สองเข็มเลย ประมาณนี้แหละ แล้วก็มันเอกสารที่เอาไว้รับรองก็เอาไว้เดินทางไปนู่นไปนี่ด้วย ก็จะสะดวกสบายกว่าคนที่ยังไม่ได้ฉีดนะทุกคน